โอ้คำถามนี้ ไม่ธรรมดาเลยเว้ย เขาถามว่า ช่วยอธิบายหะดีษ ที่ว่าสวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้ามารดา พี่น้องทวนคำถามอีกทีนะครับ เขาถามว่าช่วยอธิบายหะดีษ ที่นบีว่าสวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้ามารดาหน่อยครับ พี่น้องครับเราก็เคยได้ยินหะดีษบทนี้และเราก็เคยได้ยินจนคุ้นหู คนที่เรียนก็เคยเจอหะดีษบทนี้ที่นบีว่าอินนัลญันนะตะตะฮตะอักดามิอุมมะฮาติฮะ อ่า ถ้าเราแปลตรงตัว อินนัลญันนะตะแท้จริงสวรรค์นั้นตะฮตะอักดามิอุมมะฮาติฮะอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดาของนาง หมายถึงยังไงครับ หมายถึงไปพลิกฝ่าเท้ามะเรามีสวรรค์อยู่ข้างล่างอย่างนั้นเนอะไม่ใช่ เป็นหะดีษที่อุปมาอุปไมยไม่ใช่เป็นหะดีษฮะกีกี อ่าพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ซึ่งอุลามะเนี่ยจะแบ่งออกมา ความที่เป็นลูกนั้น อินกานะซะการอน อ่า ถ้าลูกนั้นเป็นผู้ชาย ความเป็นลูกที่เป็นผู้ชาย จะต้องตออัตคนที่เป็นปะคนที่เป็นมะ ฟังให้ดีนะ ตราบใดที่ไม่ขัดแย้งกับหลักศาสนา ฟังให้ดีนะ จะต้องตออัตกับบิดามารดา อ่า และไม่เกี่ยวว่า ลูกที่เป็นผู้ชายนั้นจะมีครอบครัวแล้วหรือไม่ ก็ตาม เมื่อคนที่เป็นปะคนที่เป็นมะเป็นคนดีละหมาดก็ไม่ขาด เตือนเราในสิ่งที่ดีๆคนที่เป็นลูก จะต้องดูแลมะไม่ให้อดไม่ให้อยากยามที่มะไม่มีรายได้ เข้าใจนะครับ แต่ไม่ให้ตออัตในเรื่องบ้าบ้าหรือมะที่ไม่ได้ความ มึงไปเล่นปอกเด้งแทนกูสิ อ่ามะสั่ง วันนี้มะปวดเอวไปไม่ได้ ถามว่าเราเป็นลูกไปเล่นแทนได้ไหมต่ออัตมะ มะชนิดนั้นอย่าว่าแต่เราสวรรค์อย่าว่าแต่สวรรค์จะอยู่ใต้เท้ามารดาแกใต้เท้าแกเลยแกยังไม่พ้นนรก นั่นพี่น้องต้องเข้าใจนะ ส่วนถ้าลูกที่เป็นผู้หญิงฟังให้ดีนะ ตราบใดที่นางยังไม่มีสามี นางจะต้องตออัตต่อบิดามารดาเป็นอันดับแรก ฟังให้ดีนั่น แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดนางมีสามีนบีบอกว่าสวรรค์ของนางนั้น ตะตะ ตะตะอักดามิซาวจิฮะ สวรรค์ของนางอยู่ใต้ฝ่าเท้าสามีของนาง สามีนั้นก็ต้องเป็นสามีที่ดีไม่ใช่สามีไม่มายั่ง สามีไม่มายั่งจะมีสวรรค์ใต้ฝ่าเท้าได้ยังไงตัวสามียังไม่พ้นนรก ทีนี้เข้าใจหรือยัง อ่า เลยคนที่เป็นลูก ให้ต่ออัตต่อบิดามารดาตราบใดที่บิดามารดานั้น ไม่ขัดแย้งกับ ฮุกมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มึงไปเอาหน่อยนะมะม่วงนั่นนะไอ้สองลูกนั่นน่ะ มันตรงเตงตรงเตงน่ากินอย่างแรงนะ ไปตา อ่า ป้าใช้ ทีนี้เราว่าไม่ได้แล้วป้าเดี๋ยวให้เจ้าของเขากลับมาก่อนแล้วเราค่อยซื้อไม่ใช่ไปเอาอย่างนั้นเออมึงไปตาเจ้าของหารู้ไหม ถ้าว่าเอาไปได้ไหมล่ะ วาญิบต้องตออาตเออ ตออาตไม่ได้ฮารามครับ อ่าเราอย่าลืมอีกหะดีษหนึ่งที่นบีว่าลาตออาตะลิมะซียติลคอลิกนบีสั่งไว้ว่าไม่มีการตออาตเกิดขึ้นลิมะซียติลคอลิกสำหรับการทรยศต่ออัลลอฮ์ หมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่ให้ปรนเปรอไม่ให้ตออัตกับคนบาป ยิ่งเฉพาะคนบาปใช้ทำให้ทำบาปนี่ยุ่งเลยเราตออัตไม่ได้แน่นอน อ่า และถ้าเกิดว่าเอาถ้าเกิดมาป้าเราเป็นอย่างนั้นล่ะ เราแค่แค่ให้เขาให้ได้กินข้าวเท่านั้นแหละ อย่าให้เขาอดข้าว จะไปทำตามเขาบอกว่าเออ ไปขโมยมะม่วงเขานั่นสองลูกเจ้าของเขาไม่อยู่ไม่มีใครเห็นหรอกไม่ได้ไม่ได้ อ่า มึงอย่าไปเรียนเลยวันนี้มึงไปทุกวันนะมึงนั่นอ่าทางที่ปะไม่มีความรู้จะสอนหรอกไอ้ตออัดไม่ได้แบบนั้น อ่า มะก็เหมือนกัน มาว่ามึงอย่าไปเรียนแรงแต่ศาสนานั้นก็ไม่เห็นได้อะไรสักบาทไม่ได้ไม่ได้ คำสั่งของอัลลอฮ์เหนือกว่าคำสั่งของบิดามารดานะจำให้ดีนะ อ่า ถ้ามะดี ปะดี และคำสั่งก็ดีนั่นแหละวาญิบที่จะต้องตออัต มะเราละหมาดก็ไม่เคยขาด ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใคร การพนันอบายมุขอะไรไม่เล่น นั่นนะคือวาญิบต้องต้องตออัตวาญิบต้องเข้าใกล้เขาไข้ต้องเช็ดต้องอะไรคือต้องดูแล ที่พูดอย่างนี้เพราะมะในสมัยอาคิรซามาน มันมีหลายประเภท มะส่วนใหญ่จะรักลูกรักหลาน แต่มะบางประเภท มันไม่ได้รักลูกยิ่งบางคนนั้นแก่แล้วได้ผัวหนุ่มหลงผัวหนุ่มเกือบตายบางคนถึงขั้นบีบบังคับลูกสาวตัวเองให้ไปนอนกับอ่าให้ไปนอนกับผัวของมะเป็นผัวใหม่ที่มะหลงมะอ่ามะหลงมะรัก แบบนั้นได้ ให้เราต้องอัดแบบนั้น ไม่ได้ นั่นแหละครับ เลยหะดีษนี้ที่ผ่านมาเขาจะแค่พูดแบบเปลือกอย่างเดียว อ่าสวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าบิดามารดารายละเอียดเขาไม่อธิบายให้ อ่าเลยทำให้มะที่ไม่ได้เรื่องบางคนเอิดแล้วเอิดอีกผิดแล้วผิดอีกไม่ได้สำนึกเลย อ่าถามว่าทำไมล่ะเพราะคนที่มาพูดเรื่องหะดีษพูดแต่เปลือกเปลือก จนให้คนอาวามนี่หลงประเด็นหมดเลย ในอัลกุรอานบอกอยู่วะลาตุติมินฮุมอาซิมันเอากะฟูรอ วะลาตุติมินฮุมเจ้าอย่าตออัตอย่าทำตามในบรรดาคนเหล่านั้นจากคนอาซิมันคนบาปเอากะฟูรอหรือคนกาเฟรโดยตรง แต่ทีนี้จะทำยังไงธรรมะเราปะเรามายังก็ไม่หวยเอาทุกงวด อ่า หวยหุ้นเอาทุกวันการพนันก็ชอบเล่น อ่า ของลูกลักเอาไปขายจะทำยังไงทีนี้ เราแค่ ถ้าเราเข้าใกล้ได้ ไม่อันตรายให้เข้าใกล้ ถ้าเข้าใกล้ไม่ได้ แค่ให้อาหารแล้วก็วางแล้วก็ไปเสียเพราะอันตรายต่อตัวเอง ถามว่าทำไมเพราะบางคนนี้ ร้ายกว่าเสือไม่งั้นจะมีคำว่า มะใจยักษ์ใจมาร มีไหมครับมี บางคนขายลูกกินก็มี อ่า บางคนเอาลูกให้ไปขายยาบ้าก็มี แต่นั้นมันส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นมะคนที่เป็นเป็นปะเนี่ย ลูกคือที่หนึ่ง นี่คือส่วนใหญ่นะครับแต่ในส่วนใหญ่นั้นมันมีส่วนน้อย ที่เป็นคนใจยักษ์ใจมาร อ่านั่นพี่น้องต้องเข้าใจคือพูดง่ายๆว่าให้อยู่ตรงกรอบศาสนาก็แล้วกันไม่ว่าเขาหรือเราต้องเอาความเป็นจริงที่ตั้งมะสำคัญนะความถูกต้องสำคัญกว่าคำสั่งของอัลลอฮ์สำคัญที่สุด อ่านั่นแหละ อืม ไม่ใช่ว่าอ่าปะเนี่ยติดเหล้าขาวปะมาขอตังค์ห้าสิบบาท อ่าจะไปซื้อเหล้าขาว อ่าเราไม่ให้โอ้ตนนี้ทรยศมะปะนะอะไรไม่ยอมดูแลปะเลี้ยงตนจนกระทั่งเติบใหญ่อะไรปะขอห้าสิบบาทไม่ให้ ไม่ใช่นะคนที่ไปพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ อ่า แต่ถ้าพระไม่ใช่คนอย่างนั้นขอตังค์ห้าสิบบาทจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้ไปเลยสองร้อย เอาทำอะไรห้าสิบบาท อ่า แต่ถ้าปะชนิดนั้นอย่าอย่าอย่าให้อย่าให้ อ่า แต่ไม่ใช่ปล่อยจนกระทั่งข้าวเขาไม่กินไม่ได้กินนะไม่ใช่ขนาดนั้นต้องให้เขากินข้าว ในความเป็นปะเป็นมะนี่คืออ่าอย่าให้เขาอด เว้นแต่แต่ว่าเขาก็มีของเขาแล้ว ก็ไม่เป็นไรเลยเราไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเขามีกินแล้ว อ่านั่นต้องเข้าใจให้ดี อืม เราก็เคยได้ยิน สยาเราะห์ประวัติศาสตร์ของคนซอเลห์สมัยแต่ก่อน บิดามารดา อยู่ชั้นล่าง อ่า ภรรยากับลูกชายอ่าภรรยากับลูกเขยอยู่ชั้นบน ซึ่งประวัตินี้เราได้ยินมามากหลายครั้งแล้วด้วย เราได้ยินตั้งแต่เราเด็กๆอายุสิบกว่าขวบเราก็ได้ยินแล้ว และได้ยินมาตลอด ยังไงครับบ้านหลังหนึ่งมีสองชั้น ข้างล่าง สองสามีภรรยาที่อ่าสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง เป็นคนแก่ทั้งคู่ อาศัยอยู่แต่ชั้นบน ก็คือลูกสาวกับลูกเขยอาศัยอยู่ชั้นบน ทีนี้ อยู่มาวันหนึ่ง ลูกสาวก็อยู่อยู่ข้างบนนั่นแหละ คนที่เป็นลูกเขยคนที่เป็นสามี ก็ออกไปหากินออกไปหากินนอกบ้านนั่นแหละได้มาก็ซื้อของซื้ออะไรก็คือเลี้ยงภรรยา เป็นอย่างนั้นเป็นอาจินจากวันเลื่อนไปเป็นเดือนผ่านไปหลายๆเดือน จนเลื่อนไปเป็นปีอยู่มาวันหนึ่ง คนที่เป็นปะของผู้หญิงเนี่ยนะพ่อตาน่ะ ไม่สบายอยู่ข้างล่าง อ่า ทีนี้ ลูกสาวที่อยู่ข้างบนก็ได้ข่าวปะไม่สบาย ก็เลยพอสามีกลับจากทำงานขึ้นไปข้างบนก็เลยบอกเรื่องราวให้สามีฟังว่าปะไม่สบายอยู่ข้างล่าง หนูจะอนุญาตสามีเนี่ยลงไปดูปะหน่อย ในประวัตินั้นสามีค่อนข้างที่จะเคร่งทีเดียวไม่อนุญาตนะครับ ในความเป็นจริงแล้วถ้าคนบ้านเราปัจจุบันอนุญาตแน่นอนแต่ในประวัตินั้นคนคนนั้นเขาไม่อนุญาต พรุ่งนี้อีกนางก็ขออีกก็ไม่อนุญาตอีกมะรืนนี้นางก็ขออีกก็ไม่อนุญาตอีก หลายวันเข้าขอขอไม่อนุญาต นางก็ตออัตดีนะเพราะสามีของนางเป็นคนดีละหมาดไม่ขาดดูแลนางอย่างดี เพียงแค่ไม่อนุญาตอันนี้สิทธิ์ของสามีนะไม่ใช่ทรยศอัลลอฮ์ไม่อนุญาตนะ จนกระทั่ง ปะของตัวเองเสียชีวิต อ่า ทีนี้พอปะเสียชีวิต ภรรยาก็บอกสามีอีกบ้าง นั่นนะปะเสียแล้วอยู่ข้างล่างน้องขออนุญาตให้ลงไปข้างล่างนะ สามีก็ยังไม่อนุญาตอีก อ่าดู นางก็ไม่ได้โวยวายอะไรนางก็รู้ว่าเออ ก็คือสามีของนางนั่นน่ะ อัลลอฮ์ให้สิทธิ์มากกว่าคนที่เป็นป้าคนที่เป็นมะก็เลยเชื่อฟังสามี จนกระทั่งเขาก็พามายัดไปฝัง คืนนั้นน่ะนางฝังนางฝันเลย ฝันถึงปะมาหา ปะก็บอกว่าหนูเอ้ย ปะนี่โชคดีที่ได้หนูเป็นลูก และโชคดีเข้าไปอีกที่หนูเป็นคนซอและเชื่อฟังสามีของหนู ปะนี่พาบาปไปเยอะ มาเลาอิกะฮ์จะทุบปะเนียน แต่อัลลอฮ์อภัยบาปปะเสียก่อนด้วยสาเหตุได้ลูกสาวที่ต่ออัตต่อสามีทำให้ปะปลอดภัยจากการลงโทษเห็นไหมครับ อ่า แต่ไม่ใช่สามีขี้ยานะ ไม่ใช่สามีไม่มายั่งนะ ไม่ใช่สามีสิบแปดมงกุฎนะ อ่าไม่ใช่สามีเอาศาสนาหากินนะคือสามีซอและสามีที่ดี อ่า นั่นคงจะกระจ่างเลยครับจากตัวบทหะดีษที่ว่าอินนัลญันนะตะตะฮตะอักดามิอุมมะฮาติฮา